อากาศร้อนๆแบบนี้จะรู้ได้ยังไงว่าน้องหมาเราเป็นฮีทสโตรกนะคะ แนทจากเพจ Khon Jai Ma วันนี้เรามาคุยกันค่ะ ง่ายๆเลยเนี่ยนอกเสียจากว่าเราจะดูว่าถ้าเกิดสุนัขมีอาการหอบเยอะ ลิ้นออกมายาวแล้วบานเนาะ พวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสัญญาณแรกๆเลยที่ให้รู้ว่าน้องหมาเริ่มร้อนเกินไปนะคะ อย่างอื่นที่ทำได้เนี่ยก็คือถ้าเกิดเรายื่นอาหารหรือขนมให้น้องหมาเนี่ยแล้วน้องหมาไม่ปิดปาก หรือว่าควบคุมการทำงานของปากไม่ได้ คือแบบต้องแบบหอบอย่างเดียวอะไรเงี้ย คือยื่นให้แล้วเราไม่ปิดปาก อันนี้ถือว่าไม่โอเคแหละนะคะ อาจจะต้องฮีทสโตรกของเขาเริ่มเข้าขั้น2เริ่มเข้าขั้น3แล้วซึ่งค่อนข้างที่จะอันตรายเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้าของจะต้องหมั่นดูน้องหมาเราด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ย พื้นไม่ร้อนหรือ มีน้ำดื่มเพียงพอเนาะบางทีต้องดูด้วยว่าตัวเขาสามารถที่จะ คลายความร้อนได้ปกติหรือเปล่า